กลัวอะไร ไป
พวกมึงเป็นที่อะไรกันเนี่ย
ไป
ไม่ตาย
อยากเตะผีไอ้เหี้ย
ทำอะไรวะเนี่ย
มีทาง
เนี่ยมีชีวิตเดียวนะครับ แล้วก็อะไรวะนะ recommend
อะไรนะ
chapter 1 before
ไม่คือถ้าตายก็ตายเลยอันเนี้ยตายเลย
ก็คือเขาบอกว่าให้จบ chapter 1ก่อนแล้วค่อยมาเล่น
จบ chapter 1ก่อนแล้วค่อยมาเล่น
chapter เยอะ
โอ้ลืมทางกันทางไหนวะ
แล้วก็คำเตือนอย่าปิดเสียงเกม
กูปิดแล้ว
คือ Nightmare mode แล้วเราจะวิ่งหนีพ้นเหรอครับจริงผีเนี่ย
ไม่ได้ถ้ามึงปิดปุ๊บมันแปะหน้าจอมึงเลย
นี่มึงเล่นดีวอลอยู่เหรอ Nightmare mode บอกเพิ่มอะไรเข้ามาแล้วเหรอ กูเริ่มกลัว
เพิ่มผีเข้ามา
กูเริ่มระแวงละกูเริ่มระแวงบริเวณนี่แหละโล่งๆ
เนี่ยมันจะเพิ่มผีเข้ามาในอันเนี้ยแหละ แต่ว่าตอนที่เราได้กุญแจตรงนู้นไม่ขากลับขากลับ
ไอ้บงข้างหลังมึงอ่ะ มีกูอยู่เองอ่ะ
ทามิกิ
ไม่เปิดไม่ได้อะ
ถูกห้องปะวะ
อันนี้ไม่ได้นี่
ทำไมไม่ได้เปิดนี่หรอ เปิดตู้เหรอ
เอ้าผิดห้องเหรอ
มันเปิดไม่ได้อะ
หรือว่าเราทำอะไรบางอย่างผิดหรือว่าเราต้องไปไขเอ้า
เอ้าพวกมึงนี่เปิดกันไม่เป็นนกประตูเนี่ยเล่น Free Fire กันเยอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
พอมา
รู้สึกย้อนวันวานว่ะกลับมาเล่น chapter 1รู้สึกเหมือนย้อนวันวาน แต่มาในโหมดที่เฟี้ยวกว่าเดิม
ไอ้ตังทำไมไม่เข้ามาเล่น
มาละ
ถ้ามึงเข้ามาเล่นอีกคนนึงกูจะมีกำลังใจมากกว่านี้
เฮ้ยสี่คนก็เกินพอแล้ว
ไม่พอ
คนเดียวมันไม่ได้ได้กำลังใจขนาดนั้นนะ
ไม่คือคนที่ไม่เคยเล่นมันมีแค่กูไงตอนเนี้ยทุกคน
เหี้ยตกใจ
ไอผีตัวนี้ชื่อเฮียชิกูไปอ่านในเรื่องมา
คุยอะไรครับ
ไม่เดินไม่ได้อะ
เปิดได้
ขอดูหน้าชัด
เอาตัวมาเดินมาได้เลยนะ
เราหายไปก่อนดีกว่าหลอน
2,000 years later.
มึงนานแล้วนะ
นานจังวะเฮ้ยเดี๋ยวปกติมันนานขนาดนี้เหรอ
ถ้าเปิดประตูไม่ได้อะ
เดี๋ยวตานี้แม่งวิ่งอย่างเงี้ย
ห้องฝั่งนี้ห้องฝั่งนี้
โอ้โห
ห้องฝั่งนี้
ไม่ถ้า Nightmare แม่งวิ่งนะกูบอกเลยกูอยู่ไม่ได้ตัวแรก
วิ่งก็ตาย
คาถาเสื่อม
ดูชุด
ไข
กูก็เปิดกูก็ถือกุญแจอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมันเปิดไม่ได้
โอ้ยพวกเล่น Free Fire
ไปหยิบกุญแจได้ยังไงเออ
เรียบร้อยขายละ
ไป warp ไอสัตว์ อัดเข้าไป
ว้าว
อัดเข้าไปอัดเข้าไป
อุ้ย ห้องคุณ
เหตุการณ์คุ้นๆว่ะเหตุการณ์นี้เนี่ย
อันนี้ปิดไปไม่ใช้อันนี้ใช้ปิดไปไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่
ทำอะไรวะ ไม่เนียนอะสีเสื้อกูไม่เนียนเลย
สีเฮียนี่มันมืดตื้อเลยมองไม่เห็น
จะเรื่องตัวนี้มีอะไรหรือเปล่ากูลืมแล้ววิ่งทำไมเดี๋ยวก็ไม่มี stamina ไปหนีเฮ้ยไม่ใช่ขนาดที่อะไร ใจหมดให้ปกติมันร้องดังขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เป็นไรอะเหมือนเดิมอะ
นักโกยที่ไหนวะ
ไม่กูกลัวว่าข้างหลังแม่งวิ่งไล่หลังเลย
เป็นไร
มีคนวิ่งมาแล้วมีคนวิ่งมาแล้ว
เอออยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
ปล่อยกูไป
เฮ้ยเพลงนี้คุณเคย
เฮ้ยอันนี้แหละทีเด็ด
ได้ยินแต่ chapter 1ยิน chapter 4ตายแล้วตายเลยไม่ใช่เหรอ
เป็นบงซากุระ
เหี้ยมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เป็นไงล่ะ
มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
กูกับไอ้นิวจำได้ดี
เฮ้ยทำไมกูจำไม่ได้วะเฮ้ยทำไมกูจำไม่ได้
เมื่อกี้กูพูดเป๊ะเพื่อนกูพูดเป็นบงซากุระปุ๊บแม่งโผล่มาเลย
เหี้ย ทำไม ใครเปิดซาวอะไร เดี๋ยว ใครเปิดซาวอะไรไอ้สัตว์ปิด
กูดูเว้ย
เรียบร้อยกูเจอกุญแจ
มึงตายยัง
มันกันสองคนเลย
อย่าเพิ่งตายแล้วกัน
ไปไหน
อย่าเพิ่งตายแล้วกัน
จะพยายาม
ตายทีไม่เป็นไรนายมี Robux เหลือปะล่ะ มี Robux เหลือปะล่ะ
เราบักกูเลยเยอะ
นี่หญิงจะแล้วมันจะกลับมาตอนไหน
ไปนอนแล้วไง
ว่าน่าจะโดนผีกระชากคอ
มาแล้วมาแล้ว
ไป
มาแล้วมาแล้ว
ได้กุญแจใช่ไหมเนี่ยแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็หาทางออกไม่ยากเลยได้กุญแจแล้วไปหาทางออก
เป็นอะไร
กลัวอะไร ไป
กูเป็นที่อะไรกันเนี่ย
ไป
ไม่ตาย
ทางออกอยู่ข้างหน้าได้กุญแจแล้วเราเหลือแค่ไขประตูแล้วออกแล้วก็
เนี่ยกูอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตไปเอากุญแจมาให้
เอาแกเอามาเหรอ
เอาเนี่ยกุญแจได้ไหมเนี่ย
อันนี้เจอแล้ว
ผีมาแล้วเพื่อนผีมาแล้ว
ไปเร็ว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 
ผีมาแล้วผีมาแล้ว
ไม่ยากเลย
ง่าย
ไม่เห็นยากเหี้ยอะไรนะ ที่กูเห็นผีกูว่าแค่จะช็อกตายอยู่แล้ว
ไม่มึงไม่เห็นใช่ไหม
ๆเฮ้ยนั่นวิ่งผ่านไปเลยนะ
แต่กูเห็นเมื่อกี้วิ่งผ่านไปแล้ว
มาช้ากว่านี้นิดเดียวเราตายแล้วเนี่ย
แล้วเกมมันไม่ save ให้ใช่ไหมที่ตายแล้วตายเลยเริ่มใหม่แต่แรก
กูอยากวิ่งไปตายกูวิ่งไปตายแบบเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
จำได้ที่นี่มันจะมีรูปปั้นรูปปั้นที่
มันขยับ
อะไรอ่ะใครข้างหน้าใครข้างหน้าตัวเหี้ยอะไรข้างหน้า
อันนั้นยาโซยาโซ ใช่ปะยาโซใช่ไหม
สงสัยสิ่งใดให้เดินไปดู
ยาโอะวะ
เดี๋ยวมึงพานิวเข้ามาแล้วเข้าในบ้านแล้วก็
หายแล้วหาย
อะไรไม่ไป
กุญแจเพื่อนกุญแจ
กุญแจไข่อะไรวะกูลืมไปแล้ว
กุญแจกุญโซ่แทรกกุญแจเบอร์มึง เลี้ยวขวา
โซ่แทรกกุญแจ
ไม่บ้านด้านหลังไอ้นิวบ้านด้านหลังบ้านเมื่อกี้บ้านเมื่อกี้เพื่อน
ใช่กุญแจ
เข้ามาในบ้าน
ไปหยิบยังอ่ะ
เหี้ยไอสัตว์ไหนต้องก็ปีได้หีไปไหน
เมื่อกี้ไอ้นายกู drop ตัวลงไปหาแม่งไม่ทันแม่งเดินเร็วเกินเนี่ย ไอ้เหี้ยกู drop jump scare ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยนะกูใส่ ถ้ากูใส่ไอ้หน้ายิ้มมานะไอ้นิวกรีดเดี๋ยวแต่เงี้ย
เดี๋ยวนะทางแปลกๆทางไม่คุ้นเลยตรงนี้
มันเปลี่ยนใหม่ไง
ปกติมันเป็นทางเดียวแต่รอบนี้มาเป็นสองทางว่ะเหี้ย
อยากเตะผีไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนไปเฉพาะหมดได้แม่เลยมันเปลี่ยนแบบเฮ้ยเชี่ยตกใจรูปปั้นเลยสัตว์
อะไร
ตกใจรูปปั้นเฉย
โอ้ยใครเปิดซองคนเลยเนี่ยมึงปิดได้ไหมเนี่ย
อย่าพับหน้าจอนะนิวกูเตือนกันนะอย่าพับหน้าจอนะ
กูพับแล้ว
นี่คือคำเตือนอย่าพับ
อย่าพับตรงนี้
มาเขาได้ปะวะเช็ค เนี่ยไม่เคยมาตรงนี้เฮ้ยเชี่ย
อุ้ยเหี้ยนิดหน่อยก็เอานะไอ้สัตว์
เฮ้ยแหลก
เฮ้ยโหลดผี
เชี่ยเมื่อกี้
อุ้ยแหลกแหลกแหลกจัดเลยแหลกจัดเลย
กูบอกเลยนะไอ้เหี้ยตัวใหญ่นะจบ
อะไรอย่างนี้โหลดผีแน่นอน
หลบไอ้ชิดซ้ายไหมซ้ายไหมซ้ายซ้ายซ้ายชิดซ้ายปะ
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
ไอ้นายนายชิดซ้ายไหมนาย ชิดซ้ายไหมชิดซ้ายอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกมากแหลกแหลกแหลกจัดไอ้เหี้ยแหลกจัดเลย เดี๋ยวทำไมซาวเป็นอย่างเงี้ย
ขยับละเชื่อกู อุ้ย อุ้ยแหลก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 
แหลกแหลกเดี๋ยวอะไรเนี้ยโอ้ยแหลกแหลกมากแหลกมากแหลกมากเลย อะไรอะไรนาย
อุ้ยเหี้ยแหลกแหลก โอ้มาละมาละตอนนี้มาละ
โหลด
โอ้แหลก
โอ้ยแหลกมากๆแหลกมากๆเลย โอ้โห
โหลดผีแน่นอน
โหลดผี
เอ้น้องเศร้า
โอ้ยแหลกแหลกโอ้ย warp ไปก่อน โอ้ยแหลก โอ้ยเดี๋ยวเอาพื้นเปลี่ยน texture วิ่งเลยไหมวิ่งเลยไหมฝ่าเลยปะวิ่งเลยปะ
กูวิ่งแล้ว
3 2 1ไปเลย
คนนะทำแบบเนี้ย
ครั้งก่อนเราก็ทำอย่างนี้แหละ
ใครเข้าไปข้างๆวะน่ะ
เดี๋ยวกูว่า
เฮ้ยนาย
กูว่าไอ้เดี๋ยว
ไปไหนวะนายโอ้ยเหี้ยมึงรีบจำไปไหนอะใจะเย็นนายนำไปก่อนชาวบ้านเลยกูเพิ่งลงมาได้ไม่นานไอ้สัตว์แม่งเอาเลย
เพื่อน
อะไร
เพื่อนสวยแล้วเพื่อน
อะไร
อะไรอะ
กูติดลืม
ชิบหายแล้วติดจังเลยวะ
กูติดลืม โอเคกว่าแล้วกว่าแล้วเราก็รอก่อนรอก่อน
โอ้ยเหี้ยอะไร
จำได้ตรงนี้มีคุณยายสปีดขี่รถเข็น
กดไม่ได้กดลิฟต์กดลิฟต์
วับทีละคนทีละคน
กูที่เข้ามาก่อนแต่เสือกไม่ warp ก่อนงง
อืม โอเค
ทางตรงยาวอยู่คนเดียว
มันแหลกอะไรวะ ทำอะไรวะเนี่ย
พ่อตาย
ชุบยังไงวะตรงนี้เดี๋ยวคุณดู
ก็เดินไปแบบนี้นั่นนนไปเลย
โคตรแหลกเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันแหลกอะไรขนาดนั้น
แม่จังวะ
frame rate แม่งตกจัด
คืออะไรไหนทางไหนทางไหนคือทางที่คนไป
สวัสดี
ซ้ายซ้ายตรงซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ช่องหน้าไฟเลี้ยว
เย็นแหมสมิงโก้
กูเห็นเลย
ตามปะตามปะตามปะไม่ตามเนาะ
ไม่ตามไม่ตามไปข้างหน้า
ไม่ตามไม่รู้แต่กูแหลก
ปัญหาคือถ้าเกิดเราวิ่งหนีมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะหลงทางแล้ว
ปกติคือมันเดินแล้วมันไปหมดอะ
แล้วไปไหนอะขวา
ชิบหายแล้วจำไม่ได้ตรงมั้ง
ขวาปะ
ขวาหรือตรงจะไม่ได้ขวาหรือตรงไม่รู้อะขวามั้งขวาแหละ ชิบหายหลังมาแล้ว
เย็นแหมสมิงโก้
เฮ้ยเดี๋ยว
สมิงโก้มาสมิงโก้มา
เมา สะบัดเมากูสะบัดไอ้เหี้ยเมากูสะบัดแล้ว ไอ้หญิงเป็นไรตายแล้วเหรอ
ไม่ตาย
เอ้า ตายเฉย
บอกว่า
ตายเฉยโอ้โหเราจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วนิดเดียวจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วอย่าพักเอาเชี่ย
ไม่
แล้ว
กูคิดดูนะแค่ฉากมันยังกูใจจะวายแล้วตัง
ทีมไปเรียง
ไปแล้วผม
คือเมื่อกี้มันทางตันปะทางเมื่อกี้
ตัน
ว่ากูเห็นแล้วแบบมันขาวอ่ะแล้วมันก็พุ่งหน้ามาแล้วกูก็ไม่รู้จะหลบยังไงอ่ะ
ไม่รู้กูหลง
เฮ้ยแต่กูอย่างน้อยกูก็ไม่ได้เพิ่มเสียงดังมากก็ยังโอเคอยู่แต่แค่ก็ตกใจมากเหมือนกัน
นายอยู่ไหนวะตอนนี้
ไม่รู้แต่กูเจอทางออกแล้ว
เจอหรอ
เอาพวกกูเลย
เจอเข้าไปเจอเข้าไปรอเฮีย
เขาแหละ bye bye สมิงโก้
กูไม่ตามวะ
ทำไมพวกกูไม่ warp อ่ะ
chapter แรกยังโอเค
ทางเดิมไม่หรอใช่ไหมที่ไม่ warp หรอโอ้ยเชี่ยเราตายละ
เนี่ยมันก่อนเขียน
เราตายกันหมดละทุกคนลาก่อนอ้าว
รอด
คืออะไรคือต้องมีคนรอดแค่คนเดียวเหรอ
อ่ะผีมันติดบั๊กอยู่กับกูโอ้ยจบไปเหี้ยถือว่าผ่านแล้วกันเนาะเนี่ย
โดนล่อซื้อมา
ท้ายเราวนกลับมาทางเดิมไอ้เหี้ยเราหลงทางนิดหน่อย
แต่ว่านายมันขึ้นแหละ
ไม่แต่ก็ถือว่าผ่าน chapter 1ไปได้แบบ Nightmare นะ
อ๋อไม่ก็ถือว่าผ่านแล้วไม่มีอะไร
ก็ถือว่าผ่านแล้ว